สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูใหม่แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย ช่วงนี้โรคโควิดระบาดหนักนะคะ คุณครูไม้อยากให้ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ ออกจากบ้าน ใส่แมสทุกครั้งนะคะ แล้ววันนี้ครูไม้จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอวัยวะในช่องปาก ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลยค่ะ
อวัยวะภายในช่องปาก อวัยวะภายในช่องปากประกอบด้วยอะไรบ้างคะเด็กๆ ใครรู้ช่วยตอบคุณครูด้วยนะคะ ในช่องปากของเราประกอบไปด้วย เหงือก ลิ้น ริมฝีปาก และฟัน ริมฝีปาก เป็นเนื้อสีแดงอมชมพูประกบกัน ใช้รับประทานอาหารและพูดคุย ลิ้นเป็นแผ่นเนื้อหนาอยู่ในช่องปาก มีสีแดงอมชมพู มีหน้าที่รับรสชาติอาหาร คลุกเคล้าอาหาร และช่วยในการออกเสียง เหงือก เป็นเนื้อสีชมพู ห่อหุ้มโคนฟันแต่ละซี่ ทำหน้าที่ยึดเกาะฟันไม่ให้ฟันโยก ฟัน ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร ฟันมีสองชุด คือ ฟันน้ำนม ยี่สิบ ซี่ ฟันแท้มี สามสิบสอง ซี่ ฟันน้ำนมจะมีทั้งหมด ยี่สิบ ซี่ มีฟันตัด ฟันเคี้ยว ฟันกรามน้อย ฟันน้ำนมไม่มีฟันกราม ฟันแท้มีทั้งหมด สามสิบสอง ซี่ ฟันตัด ฟันเคี้ยว ฟันกรามน้อย และฟันกราม
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้เรื่องอวัยวะในช่องปากกันไปแล้ว เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าในปากของเรามีอะไรบ้าง และทำหน้าที่อะไร เก่งมากเลยค่ะ และเด็กๆอย่าลืมทำใบงานส่งครูไม้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ